สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอกันกับ DJ THOR REVIEWER กันอีกแล้วนะครับแหมวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยแล้วก็มารีวิวผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับทุกคนได้นะครับเป็นข้อมูลเอาไปซื้อหามาใช้กันนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับต่อระกูลก็ 48 แล้วนะครับผมโอ้โหย่างใกล้เลข 5 เข้าไปทุกทีแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของริ้วรอยนะครับซะเป็นส่วนมากเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยพออายุเกิน 40 เข้าเลข 5 เข้าเลข 6 แล้วเนี่ยก็จะนะครับค่อนข้างจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องราวของริ้วรอยของตัวเองนะครับแล้วก็มีหลายครั้งครับที่ต่อตระกูลได้มีการรีวิวครับในส่วนของครีมลดเลือนริ้วรอยของ ผู้หญิงไปนะครับซึ่งก็ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ดีอะไรแบบนี้แต่ผู้ชายหลายคนนะครับผมก็มักจะตะขิดตะขวงใจถ้าเกิดว่าจะต้องไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ลดเลือนริ้วรอยที่เป็นของผู้หญิงมาใช้กันใช่ไหมครับตอนนี้มีข่าวดีมาบอกเลยนะครับผมว่าในส่วนของ นีเวีย เมน นะครับเขาได้มีการออกผลิตภัณฑ์ลายเพื่อการลดเลือนริ้วรอยนะครับสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะนะครับซึ่งผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีแต่แน่นอนนะครับเขาได้มีการคิดค้นพัฒนาและก็ออกแบบมาสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะกันด้วยนั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับนะครับครีมซองหาซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อราคาก็ไม่แพงนะครับประมาณ 20 กว่าบาทแล้วก็แน่นอนครับส่วนผสมนะครับในการลดเลือนริ้วรอยของเขานั้นเป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆเลยนะครับพร้อมกับมีในส่วนของสารป้องกันแสงแดด SPF 30 มาให้กับเราได้ด้วยซึ่งนะครับเมื่อใช้ครีมตัวนี้เป็นประจำแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยทั้งลดเลือนริ้วรอยนะครับช่วยผิวดูสว่างกระจ่างใส แล้วก็แน่นอนยังช่วยปกป้องผิวของเราจากแสงแดดกันด้วยไปทำความรู้จักเจ้าครีมตัวนี้กันดีกว่าครับและนี่คือ นีเวีย เมน เอ็กซ์ตร้า ไบรท์ C and Hya นั่นเองนะครับเป็นเซรั่มวิตามินซีที่มีส่วนผสมของไฮยาลูรอนนะครับพร้อมกับมี SPF 30 นะครับซึ่งนะครับเขาบอกกันว่าถ้าเกิดว่าใช้ไปนะครับผม 14 วันนะครับประมาณ 2 สัปดาห์แล้วเนี่ยผิวของคุณจะดูใสขึ้นนะครับดูกระชับขึ้น โดยคุณค่าของวิตามินซีเข้มข้นพร้อมกับ 95% ของไฮยาลูรอนบริสุทธิ์กันนั่นเองนะครับในส่วนของเจ้า นีเวีย เมน นะครับวิตามินซี and ไฮยาตัวนี้เหมาะกับใครนะครับเหมาะกับคนที่ต้องการอยากจะดูแลผิวให้ดูสว่างกระจ่างใส ไปพร้อมๆกับการปกป้องแสงแดดแล้วก็ไปพร้อมกับการช่วยจัดการในเรื่องราวของริ้วรอยไปพร้อมๆกันด้วยยิ่งโดยเฉพาะใครที่ย่างเข้าเลข 3 เลข 3 ไปเลข 4 4 ไป 5 5 ไป 6 นะครับต่อตระกูลนี้จะ 5 แล้วนะครับผมก็อายุมากขึ้นนะครับเรื่องราวของริ้วรอยนี่คือมาเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่หางตา ตีนกาตีนเป็ดตีนไก่มาพรึบนะครับที่รองแก้มเนี่ยนะครับผมหรือว่าที่รอยย่นที่หน้าผากนะครับผมก็จะเป็นอะไรที่ทำให้หลายคนกังวลใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษนะครับผมที่มักจะไม่รู้แล้วก็ไม่ทราบว่าถ้าเกิดว่าอยากจะดูแลตัวเองในเรื่องของริ้วรอยเนี่ยจะต้องไปซื้อครีมของผู้หญิงแบบไหนเขาขายกันตามเคาน์เตอร์ไหมหรือว่าไปยืนตรง shelf เครื่องสำอางแล้วก็ไปยืนงงในดงเครื่องสำอางประมาณนี้ไม่รู้จะเลือกตัวไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่านะครับเขาออกแบบมาเพื่อผู้ชายเป็นครีมของผู้ชายแล้วเนี่ยผู้ชายนะครับผมก็จะสามารถที่จะเลือกซื้อหยิบซื้อนะครับแล้วก็เอามาใช้ได้อย่างสบายอกสบายใจมากกว่าเพราะฉะนั้นต่อตระกูลก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ผลถึง3ประการนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลผิวนะครับให้สว่างกระจ่างใสขึ้นช่วยลดเลือนจุดด่างดำอะไรต่างๆช่วยปกป้องแสงแดดไปในตัวและก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยสำหรับใครที่นะครับอยากจะดูแลเรื่องของริ้วรอยหรือทาเพื่อป้องกันริ้วรอยที่จะมาเยือนให้ช้าลงช้าลงให้มันขยับขยับออกไปอีกนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันนะครับถึงเรื่องราวของเนื้อครีมกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอยากจะบอกว่าสิ่งที่ชอบมากๆนะครับสำหรับครีมหรือว่าโลชั่นตัวนี้ของ นีเวีย เมน เนี่ยนะครับผมก็คือว่า มันเป็นอะไรที่บางเบานะครับเกลี่ยง่ายทาง่ายซึมไวและไม่วอกไม่ลอยนะครับผม นะ ทาเลยครับ จะถอดแว่นนิดนึงนะครับผม ก็ มีกลิ่นหอม หอมมากๆหอมเป็นน้ำหอมผู้ชายเลยนะครับผู้ชายสามารถใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แพ้น้ำหอมนะครับก็อาจจะหลีกเลี่ยงไปใช้ตัวอื่นหรือว่าอาจจะทาน้อยหน่อยหรือว่าจะให้ดีเนี่ยก็จะมีการทดสอบนะครับโดยการทาใต้วงแขนทิ้งไว้1คืนเพื่อทดสอบดูว่าคุณแพ้หรือไม่ถ้าเกิดว่าคุณมีผิวที่แพ้ง่ายระคายเคืองง่ายแพ้นะครับน้ำหอมอะไรประมาณนี้นะครับผม นะ ยังไม่ทาทั่วหน้าดีคือมันซึมแล้วนี่เห็นไหม แล้วมันก็ไม่วอกไม่ลอยด้วยดีมากๆเลยนะครับ ทาได้เยอะได้บ่อยตามที่ต้องการ นะครับก่อนที่จะออกจากบ้านนะครับ ไปไหนมาไหนหรือว่าแม้กระทั่งก่อนที่จะเข้านอน ก็สามารถที่จะใช้เป็นครีม บำรุงผิวหน้าก่อนเข้านอนกันได้ เห็นไหมครับหน้าของต่อตระกูลเนี่ย ไม่วอกไม่ลอย มีความรู้สึกว่าเย็นด้วยนะครับน่าจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ด้วยนะแล้วก็มีน้ำหอมด้วยเพราะฉะนั้นใครถ้าเกิดว่าเป็นผิวแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนที่จะใช้จะเป็นการดีที่สุดนะครับทาแล้วเย็นเย็นเลยฮะเย็นสดชื่นมากๆเลยแล้วก็หอมมากๆด้วยไม่เหนียวซึมไวเกลี่ยง่ายไม่วอกแล้วก็ไม่ลอยนะครับเป็นอะไรที่ผู้ชายนะครับต้องชอบอย่างแน่นอนเลยทีเดียว แล้วก็หลังจากที่ได้มีการใช้ต่อเนื่องไปสักระยะหนึ่งตามที่เขาบอกนะครับว่าประมาณ 2 สัปดาห์หรือว่าประมาณ 14 วันเนี่ยก็จะเห็นผลนะครับในเรื่องราวของผิวที่ ดูกระชับขึ้นนะมีความรู้สึกว่าหน้าดูไบรท์ขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับเรื่องราวของรอยสิวอะไรต่างๆเนี่ยก็รู้สึกดีขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้ไปต่อเนื่องระยะยาวนานกว่านี้เนี่ยนะครับน่าจะยิ่งใสกว่านี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับและนี่คือ NIVEA Men Extra Bright C and Hya Age Defense วิตามินเซรั่ม SPF 30 นะครับเป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าผสมสารป้องกันแสงแดดสำหรับผิวคล้ำเสียที่มีทั้งจุดด่างดำรอยสิวแล้วก็มีริ้วรอยนะครับถือว่าเป็นอีกขั้นของนวัตกรรมเซรั่มบำรุงผิวของผู้ชายไม่ใช่แค่ดูกระจ่างใสแต่ยังช่วยให้ผิวดู firm กระชับขึ้นใน 14 วันด้วยวิตามินซีเข้มข้น 100 เท่านะครับให้จุดด่างดำนี้ดูลดเลือนลงพร้อมไฮยาลูรอนบริสุทธิ์ 95% ที่ช่วยลดโอกาสเกิดริ้วรอยในอนาคตเพื่อผิวหน้าที่หล่อใส นะครับรับรองจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณด้วยนะครับผลลัพธ์ที่ได้ 3 ประการอย่างที่บอกไปนะครับผิวดูใสลดเลือนจุดด่างดำ 2 ก็คือดู firm กระชับขึ้นและ 3 ก็คือลดโอกาสการเกิดริ้วรอยแรกเริ่มกันด้วยครับ ในส่วนของ นีเวีย เมน C and Hya ตัวนี้นะครับนอกจากจะมีครีมนะครับหรือว่าเซรั่มนะครับแบบซองแบบหลอดออกมาให้เราใช้แล้วเนี่ยเขายังมีนะครับในส่วนของโฟมล้างหน้าซึ่งเป็นสูตรเดียวกันนะครับออกมาด้วยไว้มีโอกาสเดี๋ยวต่อระกูลจะไปซื้อมาลองใช้และก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้กับทุกคนได้รู้กันนะครับผมว่า เนื้อสัมผัสมันเป็นอย่างไรใช้แล้วเป็นอย่างไรนะครับผมแล้วก็น่าใช้กันหรือไม่อย่างไรนะครับสรุปก็คือตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะทาตัวเดียวแล้วก็บำรุงได้ถึง 3 อย่างนั่นก็คือเรื่องราวของจุดด่างดำเรื่องราวของผิวที่ดูไบรท์ขึ้นช่วยป้องกันแสงแดดและก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยให้กับเราๆกันด้วยนะครับเหมาะอย่างยิ่งเลยใครที่อยากจะทาตัวเดียวจบแล้วก็ออกจากบ้านไปพร้อมกับทาบำรุงอีกครั้งก่อนเข้านอนโดยที่ไม่ทำให้เกิดสิวไม่ก่อให้เกิดอาการอุดตันไม่วอกไม่ลอยนะครับดีต่อใจหลายอย่างหลายประการมากๆอยากจะลองใช้ซื้อซองแบบนี้มาลองใช้กันก่อนได้ที่ร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไปใกล้บ้านคุณนะครับ20 กว่าบาทนะ ราคาอาจจะแตกต่างกันตามร้านแต่ละร้านนะครับผมก็ลองไปหากันดูร้านสะดวกซื้อเซเว่นอะไรมีจำหน่ายกันทุกร้านเลยนะครับไปเลือกซื้อกันได้ก็ใครใช้ตัวนี้อยู่ดีไม่ดีชอบไม่ชอบอย่างไรเข้ามาคุยกันหรือใครมีคำถามเข้ามาถามกันได้ใต้คลิปนี้แต่ต่อระกุจะเข้ามาทยอยตอบให้นะครับส่วนใครที่อยากใช้ request นะครับผลิตภัณฑ์ตัวไหนไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าผิวกายทั้งของผู้ชายและก็ของผู้หญิงรวมถึงเคล็ดลับการดูแลตัวเองอะไรต่างๆเข้ามาขอกันได้นะครับส่วนวันนี้นะครับสุดท้ายอย่าลืมครับถ้าเกิดว่าคุณชอบเทคนิคการดูแลตัวเองเรื่องราวของการรีวิวผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจาก DJ THOR REVIEWER กันต่อไปส่วนวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ